เออเพื่อน เมื่อคืนนี้เขาฝันคักขนาดไม่ฝันว่าเด็กหน่อยผู้หญิงมานอนหมุนตักเขาไหม อุ้ยเขาเลิกบ่ได้เอาเฮาแน่ สี่สี่หนึ่ง เก้าสี่ เอ้ยอย่าว่าดังไรเจ้ามือสิได้ยินเขาสิอัน เอาเหล้าใหญ่ในจักสองเหล้า เน้นๆเด้อ
ได้เลยสายขาวเนาะ
สายขาวสายขาว
โอเค
ตอนแรกเด้อพ่อข้าเด้อสิมาเคลียร์เด้อสิถือเลขอยู่เด้อ
โอเคซิกแลต
พ่อใหญ่สา ข่อยมาลักบักพริกเจ้าเด้อมาปรับมาไหมข่อยเด้อ
โอ้ย เจ้าจะได้หยังหาเอาเลยเด้อพ่อใหญ่สู้เจ้าบ่ได้เลยล่ะมาดูพะโล
โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้เนาะหูจักยังนี่บ่มาลักดอกเสียเวลา เสี่ยวโทรมา ฮัลโหลว่าอย่างไรเสี่ยว มาทำอันนี้คะเลข เอาเมื่อคืนนี้เขาไปหักหลบกับหนีกับพ่อเสี่ยวพ่อเสี่ยวบ่ได้บอกตัวตี ฮะ เสี่ยว เสี่ยวเฮ้ยว่างกับบ่บอกผัวเมียกันคือบ่บอกกันนี่ บางคนก็ถามมาเนาะเจ้าเป็นหยังคือมักเหล้า ก็มักแล้วเนาะเหล้ามันซื่อสัตย์กว่าผู้ชายผู้มักผู้ชายก็มีแต่ตัวเนาะ เราบ่เคยตัวข่อยเด้อ กินยำใดก็เมายำนั้น บ้านหมู่เจ้าเอิ้นเฮ็ดหยังพี่น้อง อย่าเสียงดังเด้อคนสิมาเก็บน้ำข่อย หั่นน่ะ แกงแล้วสิปันกินอย่าปากอย่าปาก เฮ้ยน่าสนแม่ข่อยโทรถามมึงผัวหน่อยข่อยก่อน เจ้าของ เขาขอมีผัวเพิ่มได้บ่ผู้หนึง ฮะบ่ได้ให้เลิกเหล่าก่อน หั่นน่ะผัวข่อยบ่อนุมัติเมีย ความสวยความดีความซื่อสัตย์ของผู้หญิงบ่มีทางไปมัดใจผู้ชายที่บ่รู้จักพ่อใดดอก ถ้าเขาสิไปเอาเสื้อมัดขาไว้ก็บ่อยู่เหล้านี่ ถึงมันทำลายตับแต่มันก็บ่เคยทำลายหัวใจข่อยจักเทื่อจวดเบิ่งพี่น้องพ่อใหญ่นี่มักโซโลเดี๋ยวเราสิมาถามข่อยเดี๋ยวข่อยสิหักเหลี่ยมเล่าเบิ่ง
ยายเห็นยังยาย
โอ้ยเห็นอยู่กระถามน้องมาลกหญ้าหน้านี่แม่
ไปถามโกโก้ซื้อดอกให้คนโง่ตอบ
เบิ่งเอาเด้อผู้หญิงผู้หญิงเบิ่งข่อยเป็นตัวอย่าง ข่อยจับได้ว่าผัวข่อยมีกิ๊กไหมข่อยบ่มีทางสิง้อมันเห็นมันโทรมาง้อข่อยถ้าเบิ่งเด้อบ่เชื่อเดี๋ยวมันก็โทรมาอย่าไปโทษเด็ดขาดอย่าไปง้อเด็ดขาดมันเสียมาตรฐานผู้หญิงเห็นบ่โทรมาแล้ว โทรมาให้หยัง